ก็สแกนพระค่อนข้างได้ค่อนข้างดีแล้วอย่างพวกนี้เช่ามาไหม
อันไหนครับ
ปูหมุนอย่างเงี้ย
ก็มีเช่ามาบ้างครับ จากเพื่อนจากอะไรครับในตลาดนะครับ ที่เขาก็
รู้แต่อันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้นะ
ครับ
งงเลยที่พวกนี้แท้แต่ทำไมนี้ไม่ได้อะคนละที่กันเหรอ ได้มาคนละที่กันเหรอ
คนละคนครับ
ใช่ไหมเพราะอันเนี้ยแท้ดูง่ายเลยแต่พอมาอันนี้ไม่ได้
ครับ
งงนะ อันนี้ไม่ได้แน่นอนครับ พิมพ์ไม่ถูกโค้ดไม่ใช่
ครับผมแยกไว้
แยกไว้แยกไว้ อันนี้ก็ไม่ได้
ครับ
นี่อันนี้ก็ไม่แท้
แยก
มันก็ผสมกันนะ
ใช่ครับผมก็เก็บเรื่อยๆครับเก็บทั้งหมด
<laughs> ตอนแรกคิดว่าจะแท้หมดมันก็ผสมกันนะ
ครับ
อันเนี้ยแท้ อันนี้ ต้องแกะดู
ครับผม
อันนี้งง
มูลบ้างในตลาดบ้างอะไรเงี้ยครับสภาพบางทีก็พวกเพื่อนกันเนี้ยเอามา ราคาส่วนมากไม่ค่อยเนี่ยครับส่วนมากก็เจอถูกใจก็ เอา บางทีก็ในตลาดครับพวกพ่อค้าแม่ค้าพวกกันเนี่ย
ระวังของเก๊นะ
ครับแต่ก็ดูถ้าเกิดนี่ก็
ถ้าเราซื้อเราก็ ปากหนักนิดนึงก็บอกพี่รับประกันให้ผมนะ
ครับ
ผมไม่เป็นนะครับเราก็ save ตัวเองไว้หน่อยให้เขารับประกันไว้หน่อยเกิดมีปัญหาขึ้นมาก็จะได้ กอคืนได้ แล้วถ้าจะให้ดีก็ถามไปเลยว่าถ้าผม เบื่อในหักคืนเท่าไหร่ครับ ลดให้หักกี่เปอร์เซ็นต์ครับอะไรเนี้ยเดี๋ยวพระแกะมาแล้วไม่ได้ ถึงบอกว่าผมงงตั้งแต่อยู่ในเลี่ยมไงมันถึงต้องแกะไง
ครับ
เพราะบางอย่างถ้าเราสงสัยเรางงๆเนี้ยเราต้องแกะ ไม่แกะก็โดนเลย
ครับ
พี่ลองนับดูอีกทีครับอันนี้54,500ครับ ลองนับดูอีกที ครบนะครับโอเคครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ
เสียดายชุดพ่อปาน นะ มันได้หลายหมื่นเลยนะ